สวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่าจักรยานไฟฟ้านะครับมันจะมีขนาดกี่แอมป์ลูกโตขนาดไหนแต่ที่แน่ๆต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าซื้อตรงรุ่นเงิน 3-4 พันมีแน่ๆละนะครับบางรุ่นอาจจะตกไปถึง 6,000 ด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆนะดังนั้นเดี๋ยวเรามาทำการนะครับตรวจเช็คดูขนาดของแบตเตอรี่รถไฟฟ้าเผื่อเราจะไปซื้อแบตเตอรี่อย่างอื่นนะครับมาทำการดัดแปลงนะครับนี่ก็คือจุดที่อยู่ของแบตเตอรี่นะครับในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่ารถบางรุ่นนะครับมันอาจจะอยู่บริเวณใต้เบาะนะครับใต้เบาะหลังก็เป็นไปได้นะครับแบตเตอรี่พวกนี้นะครับมันจะมีอยู่บางรุ่นมี3ลูกบางรุ่นมี4ลูกบางรุ่นมี6ลูกแล้วแต่ขนาดโวลต์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ รู้สึกว่าเขาจะพ่วงเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าพ่วงอนุกรมหรือเปล่านะครับพ่วงอนุกรมมั้งนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเอา12โวลต์นะครับจำนวน4ลูกมาคูณกันก็จะได้24โวลต์แต่ว่าแอมป์เท่าเดิมนะครับแบตเตอรี่ที่เขาใส่มานะครับก็เป็นขนาด12โวลต์12แอมป์นะครับ 12.2 แอมป์นะครับทุกท่านก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาวัดความกว้างความยาวความสูงของตัวแบตเตอรี่กันนะครับทุกท่านนะ ความยาวของแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่นะครับ15 เซนนะ15 เซนนะครับ15 เซนนะ ความยาวอยู่ที่15 เซนนะครับทีนี้เรามาวัดความกว้างของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกท่านกว้างเท่าไหร่เอ่ยนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับเผื่อใครจะไปซื้อมาดัดแปลงนะครับก็9 เซนครึ่งนะครับ9 เซนครึ่งประมาณนี้ นะครับทุกท่านนะเดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปดูเรื่องของความสูงนะครับว่าแบตเตอรี่ลูกนี้สูงเท่าไหร่นะครับมันจะได้ลงบล็อกได้นะครับเวลาเราไปซื้อมาก็อย่าซื้อสูงเกินนะครับ10 เซนนะครับทุกท่าน10 เซนนะตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะเอาละนะครับทีนี้แบตเตอรี่เราจะไปเอาแบตเตอรี่อะไรมาใส่ล่ะนะครับถ้าเราไม่มีงบประมาณที่จะไปซื้อแบตเตอรี่ตรงรุ่นก็ให้ทุกท่านไปที่ร้านอุปกรณ์การเกษตรหรือว่าสั่งเอาก็ได้ นะครับเอาเป็นแบตเตอรี่สำรองไฟแบตเตอรี่ของเครื่องพ่นยานะครับ ซึ่งแบตเตอรี่พวกนี้มีขายอยู่ทั่วไปนะครับทุกท่านแบตเตอรี่ในกลุ่มสำรองไฟในกลุ่มของแบตเตอรี่เครื่องพ่นยาเนี่ยมันจะจ่ายไฟคงที่ช้าๆเน้นระยะเวลานานๆนะครับแต่ถ้าเราเอาแบตเตอรี่ของรถยนต์ของมอเตอร์ไซค์มาใส่ตัวนี้มันจะเน้นความแรงแน่นอนคุณเอามาใส่แรงแน่ๆนะครับแต่ว่าแบตมันจะหมดเร็วเพราะว่ามันเน้นจ่ายกระแสไฟออก เร็วแรงนะครับเพื่อนๆดังนั้นใช้แบตเตอรี่ให้ตรงรุ่นในส่วนของเครื่องชาร์จห้ามเอาเครื่องชาร์จ เครื่องพ่นยามาชาร์จนะอย่าเอาเครื่องชาร์จของเครื่องพ่นยามาชาร์จมอไซค์เพราะว่ามันจะตูมตามในทันทีนั่นเองนะครับทุกท่านควรใช้เครื่องชาร์จให้ตรงรุ่นนะครับของมอไซค์ไฟฟ้าในแต่ละรุ่นก็ต้องใช้ของให้ตรงสเปคนะครับทุกท่านนะอย่าเอามาเสียบมั่วนะตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนแผ่นชาร์จมอไซค์เราก็คือเป็นหม้อแปลงไฟฟ้านั่นเองอาจจะแปลงเพิ่ม ขึ้นไปอีกนะครับให้ไฟมันแรงมากกว่าเดิมนะครับทุกท่านนะก็จะอยู่บริเวณใต้เบาะแต่ถ้าเมื่อไรนะครับ หม้อแปลงร้อนก็เมื่อนั้นมันเสียนั่นแหละนะครับทุกท่านนะ